สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิมณฑาพามาสักการะนะคะ มาวันนี้เรามาวัดเจดีย์นะคะ ที่คนเขาเรียกติดปากว่าวัดไอ้ไข่นะคะ วันนี้นะ ตามวิมณฑามานะคะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้มีคนเยอะมาก วันนี้นะเรามาแก้บน มีทักชิโดมาแก้บนด้วย โอ้คนเยอะมาก ไม่ได้หยุดฉันถ่ายก่อน
โพเงินนะครับใบสีเงินใบสีทองเข้าปิดที่ต้นสีทองนะครับจะได้เป็น การทำบุญนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ ใครที่คุณพ่อคุณแม่นะครับจากเราไปแล้วก็จะได้อุทิศส่วนกุศล นะครับไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเรามาวัดเจดีย์ชื่อเขียนที่อยู่เป็นจังหวัดนะครับแล้วก็อธิษฐานเลยและครอบครัวจากกรุงเทพมหานครร่วมบุญกับพี่ไข่200 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุ ขอพี่ไข่ให้พรจงโชคดีมีความสุขเลยนะครับ และอวยพร ให้เขาเหล่านี้นะครับจงประสบแต่ความโชคดี มุ่งหวังสิ่งใดขอให้ได้ในสิ่งที่หวัง
อันนี้แฝนไว้ที่นี่เหรอลูก ประทัดเยอะมากเป็นกองกองเลย ก็แกตรงนี้แหละเราไม่ต้องไปจุดแล้วเขาให้ตรงนี้เลยแล้วเขาไปจุดเขาแม่เราเข้าไปแล้วง่ายเออ ซึ่งเขาค้นไปจุดทีเดียวไอ้ที่ดังป้องปังป้องปังป้องปังอ่ะ อันนี้เขาไปรวมจุดทีเดียวใช่ไหมคะ คือเราไม่ต้องไป ยืนตรงนี้วะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาลุ้นนะคะ มาลุ้นตัวเลขกัน ดูชัดๆนะคะ อันนี้คือตัวเลข ลุ้นกัน เลขที่อยู่กับประทัดอ่ะ พอเขาถอดแล้วเขาก็ให้เรามา เลขนี้อาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะคะทุกคน ใช่ มันเป็นเลขที่แบบว่ามันเข้ากับเราเลยอ่ะ
ใช่เลย ใช่เพราะเราก็
เพราะเราประจำเลยอ่ะ
วนแต่เลย
ขอให้มานะคะวันนี้ ขอพี่ไข่
อุ้ย 36นี่นา
ขอพี่ไข่ ขอให้มาทีเถอะ สาธุ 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 ขอด้วยนะคะ ขอด้วย ขอร่วมร่ำรวยทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นตรงนี้ค่ะ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะ ถ้าใครผ่านมาผ่านไปได้เห็นเลขนี้ อย่าที่แม่ถอยหนูไม่ต้องถอยตามมา